คิดถอดใจจีบนางเอก โอและฟิวรักสิบสี่ปี สามีซักผ้าให้ โอนเงินทุกบาท อดีตนางเอกคนดังครับ อย่างโอ๋ เพชรลดา ควงหนุ่มฟิวส์ กิตติศักดิ์สามีนะครับมาเปิดใจชีวิตครอบครัว เผยเส้นทางรักเล่นละครค่ายเดียวกัน ฟิวนั้นยอมรับเป็นฝ่ายไปปิ๊งฝ่ายหญิงก่อน เกือบถอดใจไม่ยุ่งกับนางเอกคนนี้แล้ว ฟิวนั้นเผยย้อนไปเมื่อสิบปี เราเป็นนักแสดงตัวสองตัวสาม เป็นผู้ช่วยผู้กำกับ ก็ไปจีบนางเอก ในกลุ่มก็จะถามจีบนางเอกเลยเหรอวะ ตอนแรกก็คิดว่าความรักชนะทุกอย่าง พอเริ่มพูดกันเยอะหลายคนจนเริ่มคิดจะถอดใจ ด้านอดีตนางเอกดังอย่างโอ๋ เพชรลดานะครับ เผยว่ารู้สึกถึงนิสัยเขาดีมาก จนเรามองข้ามทุกอย่าง ถึงตอนนี้กลับบ้านก็ทำงานหนักแค่ไหน เขาก็ยังมีซักผ้าให้เรา ผ้าแห้งก็พับให้เรียบร้อย เงินทุกบาทเขาก็โอนให้เราเอง โดยไม่ได้บังคับเลย ฟิวนั้นบอกว่าซักถุงเท้าชุดชั้นในให้ภรรยา ก็ไม่เห็นแปลก กวาดถูบ้านด้วย ส่วนภรรยานั้นก็ทำกับข้าวเก่งมาก รอมา สิบเอ็ด ปีวันที่ประสบความสำเร็จเป็นผู้กำกับ ถึงตัดสินใจแต่งงานลงหลักปักฐานชีวิตคู่ ไม่ต้องปรับตัวเพราะเห็นกันมาหมดตั้งแต่เป็นเพื่อน สิบสี่ ปีรักไม่เคยหมดโปร โอ๋ เพชรลดานะครับชื่นชมสามีฟิลว่า สม่ำเสมอในการดูแลมาตลอด ไม่เคยฟาดงวงฟาดงาใส่กัน ฟิลนั้นเผยว่าไม่ชอบเสียงดัง ไม่ชอบปาข้าวปาของ ถ้าจะเริ่มเสียงดังเราก็จะหยุดทันที ทั้งคู่นั้นก็ต่างขอบคุณทุกครั้งที่ทำอะไรให้กัน โอนั้นบอกว่าเป็นพลังที่เติมความรักให้กัน ส่วนเรื่องลูกนั้นฟิลเผยว่า ถ้ามีก็มี ถ้าไม่มีเราก็อยู่กันสองคนได้ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนครับของอดีตนางเอกคนดังอย่างโอ๋ เพชรลดา ที่ได้ควงฟิวส์ กิตติศักดิ์สามีนะครับมาเปิดอกเปิดใจในรายการบันเทิงหนึ่งครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ